สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับผม วันนี้ผมมาเอา ผักตบชวาอยู่ ในสระของพ่อใหญ่นะครับผมที่เลี้ยงแพะครับ พรุ่งนี้ต้องมาดูแลแพะให้พ่อใหญ่ด้วย พ่อใหญ่ไปเยี่ยมญาติ พ่อใหญ่เอาลื้อขึ้นมานะครับผักตบชวา ผมก็เลยถือโอกาสเอาไปให้น้องหมูนะครับผม เป็นอาหารว่างให้หมูกินนะครับหมูชอบ แทะกินนะครับ นี่นะครับต้นใหญ่ๆเลยนะครับ เยอะจริงๆนะครับ พ่อใหญ่ลื้อขึ้นมาเต็มเลยนะครับ อยู่ในน้ำก็มีเยอะนะครับ นี่นะครับ เอาไปให้เท่าไหร่ก็กินหมดนะครับ ยังไม่เหี่ยวนะครับ ยังไม่เหี่ยวไม่เฉาเลยนะครับ ยังดีอยู่นะครับ ยังสดๆอยู่เลยนะครับเนี่ย หมูก็ไปแทะกิน ลำต้น โอ้รถซาเล้งมาใส่นะครับ วันนี้ก็เก็บ ไปสองสามรอบแล้ว นี่นะครับ เต็มรถ เต็มรถเลย นี่นะครับ เต็มรถเลยครับ ก็ ทีนี้ก็ กลับเอาไปให้หมูนะครับ นู่นแพะพ่อใหญ่ พรุ่งนี้ต้องรับหน้าที่มาดูแลแทนพ่อใหญ่นะครับ ครับตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะครับผม ผักตบชวามาถึงแล้ว ก็รอกินนะครับ ดูก็กินนะครับ อาหารว่างครับอาหารว่าง อัดแน่นเลยนะครับ อาหารว่างแทะได้ทั้งวันนะครับ กินได้ทั้งวัน มันก็จะไม่อ้วนเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามัน ไม่ได้เลี้ยงหัวอาหารเลี้ยงแต่ลำ ตกตบชวา เป็ดก็กินนะครับ เดี๋ยวจะเอาไปให้เป็ด นี่นะครับ เป็ดก็จะเอาใส่น้ำไว้นะครับ เพราะว่ามันจะได้ไม่เหี่ยว เราก็จะแทะกิน ทุกวัน ใส่น้ำไว้แบบนี้ครับ เป็ดเล็กก็ เอาเนื้อแดงให้แล้วนะครับ โอ้ลำหมดแล้ว อาหารหมดแล้ว แล้วก็จะเอา ลงมาไว้ตรงนี้นะครับ กินได้หลายวันอยู่นะครับ นะครับผมก็ จะได้ประมาณนี้นะครับ สองสามวัน น่าจะกินได้สองสามวันอยู่นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับผม ที่สละเวลารับชม กดติดตามด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ